ความน่ารักของสองแสบทุกคน เขาก็แบบ มันคือความเป็นธรรมชาติของเขาเนาะเขาก็เล่นกันอะไรกันเมื่อคืนนี้แทบไม่ค่อยได้ร้องเพลงอะทุกคน แล้วมีความส่วนตัวบุ๋มนะ มีความรู้สึกเฮ้ยทำไมมันจบเร็วจังอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนในงานยังงงอะว่าจบแล้วเหรอ คอนจบแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย เถียงกันกับน้องอะว่าน้องมาช้ามา late เลยจบเร็วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> น้องก็แบบเขาก็พูดเล่นกันนะนะ น้องก็แบบจบแล้วสคริปต์หมดแล้วคือเราดูเขาเพลินจนมันจนคอนเสิร์ตมันจบไวอะเหมือนแบบอะไรวะน้องเพิ่งขึ้น จบแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย คือแบบเอ็นดูไม่รู้จะเอ็นดูใครดีไอ้น้องก็หมดสคริปต์ไอ้พวกพี่ก็ยังอยากดูต่อ คือเหมือนที่น้องบอกอะพี่ไม่ได้อยากจะฟังเพลงอะไรมากมายหรอกอยากฟังน้องคุยกันอะไรอย่างเงี้ยน้องคุยน้องเล่นกันแน่นอนเราเราเก็บ moment น่ารักเขาไงเราไม่ได้อยากจะฟังเพลงไงอืม <laughs> อะไรที่เป็นนุกปายอะชอบหมดแหละเออ มาเหอะสำหรับพวกเราไงที่รักเขาอะมันน่ารักเนอะคนโก้เขาก็จะสไตล์ดูเขินๆร้องเพลงดูเขินๆเล่นเขินๆอะไรอย่างเงี้ยอะไรของนางก็ไม่รู้ทุกคนนางเขินอะไรของนางก็ไม่รู้ อืม ดูเขินๆน่ะ อะไรอย่างงี้ เออ ห่างเพื่อนไม่ได้เนอะเขาน่ารักอะทุกคน
เสียทุกเพลงเลยถอดเร็วจัง ดึกดื่นค่ำคืนเจ้ามาคนเดียวให้อายไปส่งบ่นอนละดูส่งคือเมาไม่ต้องเราข่าวหรือว่าไปยาวฉันได้มาเจ้าคือเมา โอ้ลงแอแหละเอ้ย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 สองเบิ่งโดนเติบเจ้าบ่ใส่เกิบโอ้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 รถไอซอนมาสามันใจตอนนี้จะดังดีได้มันคงได้สี่คนสี่คน
สี่คนสี่คน
วอนให้ลมนั้นพัดโอบความห่วงใยพี่ให้เจ้าไปขอเธออย่าสับสน Let's go คนเดียวมันได้ไม่ได้ไม่ส่งรู้จูบอกสบายให้อายไม่ส่งเด้อตอนกลางคืนยังมีมันอันตรายที่อยู่ตรงนั้นยังไม่มีใครมานะเขาเดินยังมีไอไม่ส่ง
นะไม่ต้องกลัวอะไรไม่ดีระวังทางตัวไอ้รักมันกันทำไมลองฟังตัวเท่านั้นเข้าใจว่าอายมันคือบ่ได้
บ่ได้
จะปล่อยจะไปมันดูบ่คิว
Slow slow ทำไมกูเหมือนออนแอนเลยใส่ชุดนี้ รถไอซ้อนเบอร์สามพันใจตอนนี้เธอนั่งดีๆมันคงได้สี่คน
สี่คนสี่คนสี่คน
วอได้ลมนั้นมาเอาความห่วงใยไม่ให้เจ้าไปขอเธออย่าสั่งสมว่าคนเดียวมัน
ไอไปส่งเด้อ โอ้เจ้าบ่สบายไอไปส่งเด้อ ตอนกลางคืนอย่างนี้มันอันตรายจะอยู่ตรงนั้นยังไม่มีใครมาละ
ขอแต่เดินอย่างนี้ให้ไอไม่ส่งหน้า ไม่ต้องกลัวอะไรไม่มีระหว่างทางตัวไอรับประกันจะไม่ลอกบังตัวเท่านั้นเข้าใจว่าไอมันดูต่อได้ จะปล่อยเจ้าไปมันดูบอกคือ คนหนาวก็ได้เข้าไป แล้วตัวไอ้ก็อยากสิไปส่งน้องนะเบิ่งเวลาอยู่นาฬิกาตีสองรถไอ้สองเบอร์สามมันใจตอนนี้เธอนั่งดีดีดีสี่คนวอนนี้ลมนั้นพัดเอาความห่วงใยไม่ให้เจ้าไปขอเธอนั้นจงเข้าใจว่าในตอนนี้
เดี๋ยวมันหนาวให้อายไปส่ง
ขอได้เจออย่างนี้ให้อายไม่สองหน้า ไม่ต้องกลัวอะไรไม่มีระหว่างทางตัวไอ้รับประกันจะไม่ลองบังให้ตัวเท่านั้นเข้าใจว่าไอ้มันอยู่ต่อได้ ถ้าปล่อยโชว์ไปมันดูบอกคือ เย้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 
สองมือขึ้นมาสูงสูงป้าป้า
เกือบขึ้นเมื่อกี้
ดวงตะวันนับคืนราตรีผ่านปี ดาวและเดือนเคียงหมุนผ่านไป รอบกายฉัน มองดูดวงดาวฉันมองเห็นเธอสุดสกาวส่องแสงเรืองรองนักราชัย เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง วันดีคืนดีเธอหายวับไปจากดวงตาฉัน มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้นเธอเหมือนดวงดาวที่คอยอยู่ห่างสองมือกันต่อ โอ้โอ้โอ้ โอ้ มองดูดวงดาวฉันมองเห็นเธอสุดสกาวส่องแสงเป็นกองนับดาวใจ เธอเหมือนดวงดาวสองแสง วันดีคืนดีเธอหายลับไปจากดวงตาฉัน มองไม่เห็นดวงใจเธอ เธอเหมือนดวงดาวที่คอยหนีห่างไป